สวัสดีครับแฟนคลับของแฟชั่นย้อนยุค แฟชั่นเจ็ดสิบ แฟชั่น Retro นะครับ Retro ก็คือการการนำกลับมาทำใหม่นะครับเป็นแฟชั่น นะครับซึ่งตัดขึ้นมาใหม่เลียนแบบของเก่านะครับนี่คือความหมายของ Retro นี่เป็นการถ่ายย้อนแสงนะครับอันนี้ยังไม่หกโมงนะครับแต่ดูจะมืดนะครับผมลองให้ ตากล้องเขาลองย้อนแสงเล่นดูนะครับนายแบบแล้วก็เดินไปนะครับไม่ได้คุยใครแล้วครับ แค่วางมาดเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้มืดนะครับอันนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ การถ่ายทำตรงนี้ถ้าผมเดินมาอีกมุมนี้ก็จะสว่างนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับนี่ประมาณนี่หกโมงกว่าแล้วนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ ก็ยังพอมีแสงอยู่แล้วครับมาถ่ายมุมนี้ก็ยังดูชัดเจน นะครับ เราเห็นคนวิ่งอยู่นะครับรอบๆโน้นนะครับ เราก็จะเลือก location ที่ว่าไม่มีคนมาวุ่นวายนะครับคนไม่พลุกพล่าน สถานที่เงียบๆนะครับก็จะเลือกไปถ่ายแบบนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องคำขำเล่าให้ฟัง ขณะที่กำลังถ่ายแบบ lip sync เพลงอยู่นะครับ ยามก็เอ๊ะสงสัยไอ้นี่ทำไมมันแต่งตัวหล่อ คนอื่นก็วิ่งแต่งตัวนักกีฬามาเดินมาวิ่ง เอ๊ะไอ้นี่มันแปลกนะก็ แกก็เดินมาดูทำท่าถ่ายรูปนู่นรูปนี้ก็ถ่ายรูปผมนี่นะครับชบชบชบ ผมก็ยิ้มหัวเราะแฮ่ๆก็มาแปลกกว่าเขานี่นะครับ แฟชั่น Retro นะครับก็เดินหน่วยนาฏให้ดูนะครับนะฮะ นี่เห็นไหมครับสวยงามนะครับช่วงนี้ช่วง หกโมงกว่าแล้วนะครับแต่ว่า แสงยังยังได้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับผมจะชอบนะฮะมันจะได้เป็นมิติสวยงามนะฮะ เวลาเรามาถ่ายนี่เราก็เจอปัญหาเยอะครับ ปัญหาบางทีแสงไม่ได้บางทีคนพลุกพล่านในระหว่างถ่ายถ่ายทำคนก็เดินเข้ามานะครับเพราะเป็นที่สาธารณะเราก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะฮะ ก็เลยมีเวลาในการถ่ายทำน้อย นะครับเพราะฉะนั้นพอมีเราว่างเนี่ยเราก็ต้องรีบถ่ายทำทันที ส่วนตากล้องนั้นก็เป็นนะครับคุณฟิโอน่านะครับเจ้าเก่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ก่อนที่จะมาถ่ายแบบนะครับก็จะมีการตัดผมนะครับโกนเซ็ตผมใหม่ นะครับรอยบากนะครับ แนวผมทรงใบโพซึ่งอยู่ด้านหลังของนายแบบเรานะครับก็จะเป็นการ reset ใหม่ทั้งหมดนะครับ เสื้อผ้าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับใส่วันนี้ปั๊บซักหมด นะครับ ก็ เป็นแฟชั่นที่นายแบบของเราลุ่มหลงชอบ กลับมาลื้อฟื้นนะครับ ใส่ในปีหกสี่นะฮะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามนะครับ เป็นบนสะพาน นะครับนี่อันนี้ก็เกือบจะ นี่ก็หกโมงเกือบจะเกือบจะทุ่มหนึ่งก็ว่าได้แล้วนะนี่แต่พระอาทิตย์ก็ยังสวยอยู่ผมก็เลยให้จับภาพ นะครับความสวยงาม เราก็จะเห็นว่า นี่สั่งแล้วนะครับบอกว่าไม่ให้เห็นภาพคนอยู่ด้านหลังก็ยังเห็นจนได้นะครับ ส่วนเพลงที่ใช้ลิปซิงในวันนี้นะครับอ่ะ แล้วก็ไปฟังดูนะครับเป็นเพลงเพราะๆไม่ได้ร้องเองหรอกครับลิปซิงนะฮะ จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับอ้าวนี่นกเอี้ยงครับให้ถ่ายอีกาไปถ่ายนกเอี้ยงโอ้ แม่คุณฟิโอน่านะครับบอกอีกาถ่ายยาก มันบินเร็วไม่เห็นเอานกเอี้ยงไปก็แล้วกัน นกเอี้ยงเอาไปอ้าวนะครับก็มาดูนกเอี้ยงนะครับนี่เป็นพระเอกเข้าฉากกับนายแบบของเรานะครับแหมก็เข้าฉากน้อยคุณฟิลิปไปแล้วนะ ว้าวไปฟังเพลงกันครับ
เห็นดาวเคียงเดือนหมุนเตือนความจำโหใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจแม่นางฝันไฟ เป็นดาราทิ้งรวงทองน้องลืมนาลืมคำที่สาบานโทษใจนวลปรางทิ้งบางลืมควายถ้านางโชคร้ายลงไปในหมู่พรานครั้นมัวลืมองค์ก็คงแหลกรานต้องโดนเขาปั่น มานอนสมครั้นเจอชายไม้หลวงชมอาจตรมจนถึงตายขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขายในตับในบาโรงน้ำชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายไม่พ้นในควายต้องเลียน้ำตาเลี้ยวมองดูควายโท ใครดังมันเมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา น้องควรมองเงาสิเราเผากาไม่ควรหนีป่า จงถึงพรนี้เมืองกรุงซักบังอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี